เมื่อไม่นานมานี้ คุณสุวิทย์ กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดที่ บ้านทุ่งเข็นอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี แทบไม่น่าเชื่อว่าที่นั่นนะเคยเป็นป่าดงเขียวขจีด้วยมวลพฤกษานานาพันธุ์ ในหนองน้ำก็มีปลาชุกชุมทุ่งนาก็มีต้นข้าว ชายทุ่งมีวัวมีควายเล็มหญ้ากินเป็นอาหาร ถนนเข้าอำเภอก็เป็นถนนลูกรัง แต่บัดนี้กลายเป็นถนนสี่เลนสองฟากมีอาคารบ้านเรือนทันสมัย ท้องนาก็มีโรงงานอุตสาหกรรม บางส่วนยังคงทำนา แต่มองไปทางไหนไม่พบวัวควายสักตัว เขาเลิกใช้สัตว์ทำการเกษตรกันหมดแล้ว ล้วนแต่ใช้เครื่องจักรยนต์ทันสมัยทั้งสิ้น เด็กรุ่นหลังเห็นวัวควายตามหนังสือและก็ทางสื่อต่างๆเท่านั้น คุณสุวิทย์หวนนึกถึงอดีตเรื่องราวแห่งความทรงจำเมื่อสมัยยังเป็นเด็กเลี้ยงวัว นึกถึงภาพอดีตคนเก่าๆแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้น คุณตาของเขาชื่อซิ่ว เป็นผู้นำของครอบครัว แม่คุณสุวิทย์เป็นลูกคนที่สี่เป็นคนมอญ บรรพบุรุษอพยพ หลบหนีภัยจากพม่าจากเมืองหงสาเมื่อสมัยกรุงธนบุรี ตอนแรกก็อยู่ที่ปากเกร็ดแล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านดอนกระเบื้องจังหวัดราชบุรี เสร็จแล้วก็แยกตัวมาอยู่บ้านทุ่งเข็นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ร่วมกันสร้างวัดขึ้นมาให้ชื่อว่าวัดทุ่งเข็น ตาซิ่วนี่มีอุปนิสัยขยันทำมาหากิน ตามปกตินิสัยของคนมอญซึ่งเป็นคนขยันรักสงบใฝ่ธรรมะ มั่นคงในพระพุทธศาสนา ถึงวันพระก็พากันมาทำบุญจนเต็มศาลาวัด บางคนก็มาถืออุโบสถศีลรุ่งเช้าถึงได้แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ตาซิ่วตอนนั้นอายุเจ็ดสิบปีเศษละยังคงแข็งแรงทำไร่ทำนาได้ แม้ว่าลูกๆจะขอร้องให้หยุดงาน ทำแต่เลี้ยงวัวก็พอ แกก็ไม่ยอม ลงมือขุดดินไถนาดำนาเกี่ยวข้าวขับเกวียนด้วยตัวเอง ถือว่ายังแข็งแรงดี ขืนไม่ทำงานเลี้ยงแต่วัวจะเอาแรงที่ไหนเดี๋ยวก็เป็นโรคตาย คุณตาซิ่วนี่มีดีหลายอย่างนอกจากจะชอบทำบุญใส่บาตรพระทุกเช้า แกยังมีวิชาอาคมขลังเป็นหมอยาโบราณเป็นศิลปิน เคยมีวงพิณพาทย์แกสีซอสามสายได้ไพเราะนัก ยังสีซอให้คุณสุวิทย์ฟังอยู่บ่อยๆ เมื่อตอนยังเป็นเด็กก็เคยหัดให้คุณสุวิทย์นะสีซอ แต่คุณสุวิทย์ไม่เอาไหนสีไม่ได้สักเพลงโดนตีบ่อยๆ แกสอนคาถาให้หลายบทเช่นคาถากันผี พอท่องได้ตอนนั้นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้สักตัว สอนคาถาไล่ผียิ่งจำไม่ได้นอกจากตัวคาถามากหลายตัวแล้วยังไม่คิดจะเป็นหมอผี รวมความแล้วคุณสุวิทย์ไม่ได้วิชาอะไรจากคุณตาซิ่วเลย สมัยนั้นการแพทย์ยังไม่เจริญตาซิ่วซึ่งมีความรู้ทางหมอโบราณ ประกอบยารักษาโรคด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน ถูกตามให้ไปรักษาอาการเจ็บป่วยจากชาวบ้านบ่อยๆไม่เคยเรียกร้องเงินทองใครให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่ว่าอะไร การรักษาโรคฝีดาษหรือว่าไข้ทรพิษของตาซิ่วนี่มีชื่อมาก นอกจากชาวบ้านทุ่งเข็นก็ยังมีหมู่บ้านอื่นๆมาขอพึ่งพาให้แกรักษา เช่นหมู่บ้านรางเทียนปากคอกทุ่งคอกหนองชันหัวโพสีสำราญหนองวันเปรียง ใครเป็นโรคฝีดาษญาติจะมารับแกไปรักษาบางทีก็เดินเท้า บางทีก็ขี่ม้าข้ามน้ำข้ามทุ่งลัดป่าดงใกล้ไกลแค่ไหนแกไม่เคยปฏิเสธ อ่าแกไปได้ไปทันที ผู้คนล้วนให้ความเคารพนับถือหากคนไข้อาการไม่ถึงขนาดสาหัสสากัน คือไม่ถึงกับอาการหนักตาซิ่วรักษาหายยาสมุนไพรทั้งกินทั้งพ่นทั้งทา เพราะไม่ยอมรับค่ารักษาเป็นเงินเจ้าของไข้ก็ก็เลยให้ของ ประเภทของกินบ้างข้าวสารเนื้อเค็มหมูเค็มปูปลาผลไม้ผัก เป็นการตอบแทนน้ำใจบางบ้านก็ให้แกดื่มน้ำตาลเมา ตอนแรกแกก็ปฏิเสธขยันขยอหนักๆเข้าแกก็ดื่มพอเป็นพิธีรักษาน้ำใจ พอบ่อยๆนานเข้าชักหลงรสของเจ้าเมรัยชนิดนี้ แต่เดิมมันไม่ชอบอะตอนหลังกลายเป็นชอบใครเรียกดื่มที่นี่ไม่ปฏิเสธเลยแล้วดื่มเยอะด้วย หนักเข้าไม่มีใครให้แกก็ซื้อกินเองที่บ้าน ใครทัดทานก็ไม่ฟังดื่มเข้าไปเมาแล้วก็นอนไม่มีปัญหาอะไร แม่คุณสุวิทย์เคยเล่าให้ฟังตอนแรกนั้นแม่เป็นคนหนึ่งที่ขอร้องตาซิ่วไม่ให้ดื่มน้ำตาลเมาแก่แล้ว ควรจะละจะวางให้ลูกหลานภูมิใจ แกก็ย้อนตอบมาว่ากูอยู่อีกไม่นานกูก็ตายกูอยากกินอะไรก็ต้องกินมึงอย่ามาขวางนะ นับแต่นั้นก็ไม่มีลูกคนไหนกล้าห้ามอีก แม้บางครั้งตาซิ่วเมาไม้ไปบ้างแต่ว่าสติยังดีทำงานได้แกก็ทำความขยันทำมาหากินไม่เคยลดถอยลงเลย เสร็จแล้ววันสำคัญแห่งกรรมก็มาถึง วันนั้นตอนสาย ตาซิ่วออกไปทุ่งนาเพื่อไปเปลี่ยนมือไถนาจากลูกสาวคนเล็กซึ่งไถมาตั้งแต่เช้าให้กลับเข้าบ้าน ไถนาได้สักครู่ ทิดมุดเพื่อนบ้านไถนาอยู่คนละคันนาก็หยุดไถ ส่งน้ำตาลเมาให้กระบอกหนึ่งยกให้หมดเลย ตาซิ่วก็หยุดพักไถไว้ก่อนแต่ยังไม่ปลดคันไถ นั่งลงกับขอบคันนายกกระบอกน้ำตาลเมาดื่ม ครู่เดียวหมดไปครึ่งกระบอก ท้องกำลังว่างยังไม่ได้กินข้าวมื้อเช้า น้ำตาลเมารสมันหอมหวานกลมกล่อมผ่านลำคอลงกระเพาะ พิษแอลกอฮอล์ ลงไปกลุ่นแผ่ซ่านทั่วร่างกายแล้วขึ้นสมองซึ่งกำลังโล่งว่างตามธรรมชาติ พอฤทธิ์แอลกอฮอล์แผ่เข้าไปจับความมึนเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นเมา แม้เมาก็ยังรู้ตัวก็ตรงเขาจับหางไถกระตุกเชือกใช้ไม้เรียวตีกระตุ้นให้วัวเทียมแอกไถลากไถต่อไป จนตะวันใกล้เที่ยงไอ้ฤทธิ์น้ำตาลเมาทำให้ขยันเกินเหตุ จับหางไถไถนาโดยไม่ยอมหยุดพัก วัวสองตัวมันทำงานหนักลากไถมาตั้งแต่เช้าก็มีอาการเหนื่อยอ่อนน้ำลายไหลยืดปาก วัวตัวเมียที่ไถคู่กันถึงกระสุดโอ้น่าสงสารเหลือเกิน ถึงเป็นสัตว์มันก็มีชีวิตหนึ่งมีความรู้สึกไม่แตกต่างจากมนุษย์ มีหิวมีเหนื่อยมีอ่อนล้าเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ถ้ามันพูดได้มันก็ต้องพูดว่าเหนื่อยไม่ไหวแล้วขอทีเถอะ แต่นี่มันเป็นวัวซึ่งก็เช่นกันกับสัตว์อื่นๆก็คือพูดไม่ได้ วัวควายเอามันมาใช้แรงงานลากไถลากเกวียนเป็นเครื่องมือผลิตข้าวของชาวนาให้เรากินหล่อเลี้ยงชีวิต แต่ผลที่มันได้รับมันก็ได้แค่ฟางข้าวกับเล็มหญ้าเลี้ยงชีวิตกินไปวันๆแม้มันตายเนื้อหนังมังสายังเป็นอาหารของมนุษย์อย่างโอชะอีก ถึงมันเป็นสัตว์มันก็มีหัวใจเหมือนกันมีเจ็บปวดมีหนาวมีร้อนมีความรู้สึกรักตัวกลัวตาย เคยเป็นข่าวเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ควายในโรงฆ่าสัตว์เกิดอาการคลุ้มคลั่งวิ่งเตลิด เมื่อรู้ว่ามันจะต้องถูกฆ่าเอาเนื้อส่งขายเป็นอาหารขวิดคนปางตายก็โดนกันหลายคนจนต้องจับตายกันคือหยุดการบ้าคลั่งทำร้ายผู้คนด้วยกระสุนปืน มันจะบ้าจะคลั่งอย่างไรก็อดเวทนามันไม่ได้เพราะชีวิตใครใครก็รัก ฝ่ายตาซิ่วเห็นวัวตัวเมียทรุดลงนอนตะแคงก็ถึงกับบันดาลโทสะ เข้าใจว่าอีนางวัวตัวนี้มันขี้เกียจเบี้ยวงานลากคันไถอยู่ดีๆดันล้มตัวลงนอนซะนี่ โดยไม่สนใจว่ามันมีอาการเหนื่อยหอบน้ำลายฟูมปาก แกคว้าไม้ได้ก็ตีเป็นการใหญ่ตีไปด่าไปตวาดไป มันก็ได้แต่ร้องมอมอดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดตีเท่าไหร่ก็ไม่ลุก แกก็ยิ่งเพิ่มความโมโหหนักกว่าเก่าคว้างไม้ทิ้งหันหลังเดินเข้าหาดงไม้สแก ใช้มีดตัดต้นสแกขนาดข้อมือยาวสักวาเศษกลับมาที่เก่า นางวัวเคราะห์ร้ายยังคงนอนร้องมอมอเป็นระยะระยะน่าเวทนา ไม่รู้ว่าผีห่าซาตานตนไหนเข้าสิง ทำให้แกมีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตทั้งที่เป็นคนธรรมะธรรมโมแท้ๆ ก็คงจะเป็นเพราะความมึนเมา มาถึงก็ใช้ไม้สแกตีตามตัวนางวัวเป็นการใหญ่ บังเอิญยายวอนเมียร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเดินมาตามเห็นว่าจวนบ่ายแล้วยังไม่เข้าบ้าน พอมาเห็นอย่างนั้นก็รีบห้ามปรามแกก็ไม่เชื่อ กลับยิ่งเพิ่มความโมโหผลักยายวอนกระเด็นไป ทีนี้ไม่ตีที่ตัวแล้วตีที่ก้านคอแล้วก็ที่หน้าแงของมัน ไม่กี่ทีนางวัวน่าสงสารก็นิ่งเงียบตัวสั่นระริกแล้วชั่วครู่ก็สิ้นใจ โธ่เอ้ยน่าสงสารเหลือเกิน รับใช้ลากคันไถลากเกวียนมานานปี รางวัลที่ได้รับก็คือความตาย มันสมควรแล้วเหรอนี่มันยุติธรรมไหม ยายวอนแกลุกขึ้นมาเห็นวัวขาดใจตายก็พูดอะไรไม่ออกหันหลังเดินกลับเข้าบ้านด้วยน้ำตานองหน้าตาซิ่วเดินตามเข้าบ้านด้วยเรียกใครต่อใครให้มาถลกหนังแล่เนื้อเพื่อเอาไปกินเป็นอาหาร คนเหล่านั้นแม้ลูกหลานพอรู้เรื่องราววัวตายเพราะความโหดเหี้ยมจากฝีมือแกก็ไม่มีใครเอาด้วยสักคน ล้วนแต่กลัวบาปกลัวกรรมพลอยจะตกมาถึงตัว แกก็เลยกลับมาที่ซากนางวัวพร้อมกระบุงใส่สะแหรกหาบมาเพื่อจะใส่เนื้อกลับ เมื่อไม่มีใครร่วมมือแกก็ทำของแกคนเดียว ยอมใจให้คลายเหนื่อยคลายร้อนด้วยน้ำตาลเมาที่เหลือ ยกดื่มจนหมดกระบอกดีกรีแผ่ซ่านทั่วร่าง แดดร้อนจัดยังไงก็ไม่รู้สึกท้อถอยจัดการถลกหนังแล่เนื้อเพียงคนเดียวจนเย็นถึงได้กลับเข้าบ้าน หาบหนังเนื้อเครื่องในถึงสามเที่ยวถึงหมด ทิ้งกระดูกไว้กลางนาให้สัตว์แทะ เนื้อวัวเครื่องในวัวถูกปรุงเป็นอาหาร ต้มเปื่อยใส่เกลือเป็นเนื้อเค็มออกตากแดดในวันรุ่งขึ้น คนในบ้านไม่มีใครกินด้วยสักคน ยายวอนเนี่ยมองผัวคู่ทุกข์คู่ยากด้วยสายตาตำหนิ มันบาปกรรมนะไปฆ่ามันกินเนื้อมัน ตาซิ่วฉุนกึกเลยเรื่องของกูมึงไม่ต้องยุ่งยายวอนก็เลยต้องถอยฉากออกไป ยายก็บอกคุณสุวิทย์บอกว่าดูสิตาเองทำบาปทำกรรมกับวัว ซึ่งมีพระคุณมันไถนาจนหมดแรงล้มลงแล้วก็ตีมันจนตาย แล้วยังเอาเนื้อมากินอีกไอ้หนูเองอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะบาปนะ ตอนนั้นคุณสุวิทย์ยังเด็กเรียนชั้นประถมยังไม่ประสีประสาอ่าก็ถามเรื่องบาปว่าหมายความว่ายังไงยายก็บอกว่าบาปก็คือผิด คนทำบาปคือคนทำผิด ทำผิดชนิดให้ผู้อื่นไม่ว่าคนหรือสัตว์ตายหรือว่าเดือดร้อนตายไปจะต้องตกนรก การทำบาปชนิดทำลายชีวิตไม่ว่าคนหรือสัตว์นี่เป็นบาปหนาบาปหนักต้องรับโทษทันทีในนรก คุณสุวิทย์ก็ถามยายอีกว่านรกคืออะไรอยู่ที่ไหน ยายก็บอกว่านรกคือสถานที่ลงโทษคนทำบาปอยู่ใต้พื้นพิภพเรานี่แหละ พลางก็ชี้ไปที่พื้นดิน แกจำคำพูดของยายมาได้จนบัดนี้ ตาซิ่วกินเนื้อวัวจนหมดสิ้นกินของแกคนเดียวคนอื่นๆไม่มีใครกินด้วยกลัวบาปกลัวกรรมกันทั้งนั้น ปล่อยให้แกลงนรกของแกไปคนเดียว นับแต่ตีนางวัวตายแล้วกินเนื้อวัวจนหมดเพียงคนเดียว คุณตาของคุณสุวิทย์นี่ก็เปลี่ยนไปทันที รู้สำนึกแห่งการกระทำบาปเคร่งขรึมขึ้นกว่าแต่ก่อน ของมึนเมาไม่แตะต้อง พร้อมกับงดการรักษาไข้ด้วยอ่านอกจากบางรายที่จำเป็นจริงๆโดยที่แกมีเหตุผลว่าเดี๋ยวจะถูกคะยั้นคะยอให้กินน้ำตาลเมาอีก แก่ป่านนี้แล้วเลิกกันที งานในไร่ในนาแกก็ไม่ทำปล่อยให้ลูกหลานทำกันเองแกเข้าวัดทำบุญ วันธรรมดาก็หาโอกาสไปวัดไปกวาดลานวัดบ้างถางหญ้าบ้างรดน้ำต้นไม้บ้าง ใครๆต่างโมทนาสาธุ ต่อกุศลจิตของแก บางคนพูดว่าที่ทำอย่างนี้ก็เพราะต้องการจะไถ่บาป ที่แกฆ่าวัวเอาเนื้อมากินคนเดียวนั่นเอง แท้จริงแล้วบาปมันก็ส่วนบาปบุญก็ส่วนบุญมันลบล้างกันไม่ได้ ตาซิ่วอายุมากเข้าทุกทีโรคาพยาธิเบียดเบียน พอนานวันเดินเหินไปไหนไม่ไหวก็นั่งนั่งนอนนอนอยู่กับบ้าน ใกล้วาระสุดท้ายเดินไม่ได้ต้องเดินสี่ขาคือคลาน สติเริ่มฟั่นเฟือนร้องมอมอเหมือนวัว ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆไม่พูดไม่จากับใครร้องแต่มอมอ คุณสุวิทย์ไปเยี่ยมเอากล้วยน้ำว้าไปให้ บอกให้กินแกก็ไม่กินแกปัดจนกระเด็นท่าทางโกรธเคืองมีอารมณ์ฉุนเฉียว คุณสุวิทย์ไปเยี่ยมญาติที่อำเภอสองพี่น้องกับพ่อค้างอยู่สี่ห้าคืน กลับมาบ้านปรากฏว่าคุณตาตายซะแล้วศพฝังไว้ที่ป่าช้า ยายวอนก็บอกให้คุณสุวิทย์รู้ว่าก่อนตายแกร้องแต่มอมอเหมือนวัวครวญครางเสียงโหยหวนได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัสร้องจนขาดใจ นี่คือผลแห่งกรรม กรรมย้อนรอยเมื่อถึงเวลากรรมเป็นที่พึ่งของทุกคน เรื่องนี้ให้ข้อคิดว่าทุกชีวิตย่อมมีคุณค่าเท่ากัน อย่าได้คิดเหลื่อมล้ำ บั้นปลายก็คือความตายด้วยกันทั้งนั้น เหลือไว้แต่ความดีให้คนอยู่ข้างหลังสรรเสริญย่อมประเสริฐกว่า การพิจารณากายในกายพิจารณาธรรมในธรรมการพิจารณาวิญญาณในวิญญาณสังขารในสังขาร ผู้นั้นได้ชื่อว่าเดินตามรอยของพระผู้มีพระภาคเจ้าครับ เรื่องของเวรของกรรมเรื่องนี้ เป็นเรื่องของพระครับชื่อพระบุญธรรม พระบุญธรรมนี่รูปร่างใหญ่กล้ามเนื้อเป็นมัดมัดสักลายพร้อยไปทั้งตัว เดินขาเขยกชอบสวมแว่นตาดำ พระที่บวชอยู่ที่วัดเดียวกันทุกองค์ชอบท่านเพราะว่าท่านคุยสนุกไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครสวดมนต์ก็เก่งทำงานก็เก่ง ท่านจะลุกขึ้นตั้งแต่ตีสี่กว่าๆสวดมนต์ทำวัดเช้าแล้วก็ลงจากกุฏิ เก็บโน่นกวาดนี่เรื่อยไป ทั้งที่แสงอาทิตย์ยังสลัวสลัวอยู่พอมองเห็นลายมือก็หยุดเตรียมออกบิณฑบาต พอกลับมาฉันเช้าแล้วนั่งพักสักครู่ก็เริ่มทำงานต่ออีกวัดที่ท่านจำพรรษาอยู่นี่เป็นวัดที่กำลังพัฒนาเพราะชำรุดทรุดโทรมมานาน ที่จริงเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งของจังหวัด แต่ว่าถูกปล่อยปละละเลยจนปรักหักพังทั่วทั่วไป มีสภาพเหมือนป่า แล้วพระครูท่านหนึ่งก็ย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้ มาอยู่ไม่ทันไร ยังรู้จักชาวบ้านไม่ทั่วท่านก็เริ่มพัฒนาทันที เริ่มตั้งแต่ถางหญ้าที่รกเลี้ยวจนเกือบจะเป็นป่าเสือ ซ่อมแซมกุฏิเสนาสนะให้พอพักพิงได้อาศัย รวมทั้งโบสถ์วิหารเพื่อใช้ทำกิจของพระศาสนาได้สะดวก สิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยแรงงานแรงเงินทั้งสิ้น ลำพังพระที่มีอยู่เพียงสามสี่องค์นั้นจะได้แรงงานสักเท่าไหร่เชียวถ้าชาวบ้านไม่ช่วย ท่านพระครูเจ้าวาดก็ต้องตะลอนตะลอนไปตามบ้านโน้นบ้านนี้ขอความเห็นและก็ผลักดันให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน ชักชวนกันมาทำงานวัดเท่าที่แต่ละคนจะทำได้ ผลแห่งความสามัคคีของชาวพุทธผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารีไม่ดูดาย สามสี่ปีให้หลัง วัดนี้ก็มีพระมาจำพรรษาอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง รูป รวมทั้งเณรอีกสามก็ประมาณสิบห้ารูปด้วยกัน บริเวณวัดก็ดูสะอาดตาขึ้นมากุฏิและเสนาสนะอื่นๆก็ค่อยดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ซึ่งพระบุญธรรมที่กล่าวถึงก็มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ด้วยองค์หนึ่ง หลังจากช่วยกันถางหญ้าแถวโบสถ์เรียบร้อยแล้ว การสนทนาระหว่างพระสองเณรหนึ่งก็เริ่มขึ้น เออหลวงพี่ครับหลวงพี่บวชมากี่พรรษาแล้วครับ สามเข้านี่แล้วอยู่ที่ไหนมาก่อนนะครับเออผมอยู่วัดโน้น สองพรรษาแล้วก็มาอยู่ที่นี่พรรษาหนึ่ง หลวงน้าก่อนบวชทำอะไรครับ อืม จะรู้ไปทำไมอ่ะเณร <laughs> พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าไม่ควรนึกถึงอดีตและอนาคตให้นึกถึงแต่ปัจจุบันให้ทำดีในปัจจุบันไว้เถอะแล้วจะดีเอง แต่ถ้าหากว่าเณรอยากจะรู้ก็จะเล่าให้ฟังอ่า เลือกเอาแต่ที่ดีๆนะที่ไม่ดีอย่าไปทำตาม เมื่อผมอายุประมาณนักสามสิบ เกือบสี่สิบนะตอนนั้นผมเกะกะเกเรมากท่องเที่ยวไปทั่ว พร้อมกับการกินเหล้าเมายาใครเผลอไม่ได้ขโมยเขาดัก ไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกเวลา แล้วก็ไม่เลือกด้วยว่าจะเป็นเงินทองหรือทรัพย์สินประเภทไหนได้มาก็เอาลงบ่อนหมด ทั้งตีไก่กัดปลาไพ่ถั่วโปเล่นเป็นหมดทุกอย่าง แต่จะว่าไปแล้วผมก็ยังดีอยู่สองอย่างก็คือพวกผงขาวทินเนอร์แล้วก็เรื่องผู้หญิงอะไรนี่ผมไม่เกี่ยว ผมเกี่ยวแต่เรื่องรักเรื่องขโมยเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์เท่านั้น แต่แค่นี้ก็เหลือเกินแล้วล่ะเพราะผมเข้าที่ไหนที่นั่นเขาก็ต้องระวังให้ดี เรื่องตีนแมวตีนหมานี่ผมชำนาญมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผมชอบฆ่าทุกอย่างนอกจากฆ่าคนอ่า ฆ่าพวกนี้ก็เอามากินนะครับเอามาทำเป็นกับแกล้มเป็ดไก่หมูตลอดจนวัวควาย ใครเผลอเป็นไม่ได้ผมเอามากินหมด ไอ้เรื่องกินเหล้ากินเบียร์นี่กินคนเดียวมันไม่สนุกอ่ะต้องหลายๆคน ก็เฮฮาคึกคะนองไปตามเรื่องเพราะฉะนั้นผมก็เลยมีเพื่อนมาก เพื่อนเหล่านี้เป็นคนประเภทเดียวกันกับผมคือชอบลักชอบขโมยเล่นแล้วก็เมาตลอดเวลา ผมฆ่าสัตว์นำมาเป็นกับแกล้มซะไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ จนกระทั่งวันหนึ่งผมกับพรรคพวกใจเหิมล่าสัตว์ใหญ่ คือล่าควายชาวบ้านก็เคยล่ามาหลายครั้งเหมือนกันแต่ครั้งนี้มันพิลึกกึกกือจำได้ติดตาติดใจ วันนั้นผมกับเพื่อนๆต้อนควายในตัวหนึ่งที่กลางทุ่งก็ต้อนเข้าป่า พวกเราประมาณสักห้าหกคนต้อนเข้าไป จนกระทั่งจนมุมแต่เราจับมันไม่ได้เพราะมันฉลาดแล้วก็แข็งแรงมากไม่ยอมให้เรามัด ก็เลยต้องยิงด้วยปืนจนกระทั่งมันล้มพุบพวกเราก็ปรีเข้าไปจะมัดด้วยเชือก แต่เหมือนกับมันมีพลังผีช่วยพอจวนตัวมันก็ลุกขึ้นแล้ววิ่งมาทางผมซึ่งกำลังถืออีดาบอยู่ ผมก็ไล่ตามมันไปพอได้ท่าก็ฟันลงไปที่ขาหลังของมันสองทีเท่านั้นเองมันคว่ำลงนอนทันที เลือดจากบาดแผลที่ถูกปืนแล้วก็ที่ขาของมันนี่แดงฉานไปหมด มันนอนหมอบอยู่พักใหญ่ก็สิ้นลมตามันเหลือกลานแล้วก็จ้องมองดูผมจนถึงวาระสุดท้าย โอ้ยตามันน่ากลัวจริงๆนั่นก็เป็นผลของกรรมที่ติดตามมาจนผมต้องขาขโยกขยเยกอยู่ทุกวันนี้ ท่านพูดแล้วก็ยื่นเท้าซ้ายออกมาให้เณรดูรอยแผลเป็นที่ข้อเท้า คือต่อมาผมเป็นฝีนะฝีอะไรก็ไม่รู้สิรักษาไม่หาย ลุกลามลึกลงไปทุกทีจนต้องเดินขยเยกขยเยกอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นอยู่ตั้ง สามสี่ ปีรักษามาไม่รู้จักกี่หมอต่อกี่หมอ มาหายเอายาของพระธุดงค์ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะ ท่านตำยาให้พอกแล้วก็ให้กินน้ำมนต์ด้วยประมาณสิบวันก็หาย แต่เรื่องจะให้เดินปกติเหมือนคนอื่นเขานะ่ะมันเป็นไปไม่ได้ ก็เลยต้องกลายเป็นไอ้บุญธรรมขาเป๋นี่แหละ กรรมของผมกรรมที่ตามมาทันอ่า ผมฟันขาหลังควายตัวนั้น มันคงอาฆาตผมมันจ้องมองดูผมจนลมหายใจสุดท้าย กรรมนั้นตามผมมาทำให้ต้องเป็นไอ้เป๋นี่ไง เท่านั้นยังไม่พอย้อนหลังขึ้นไปอีกเมื่อตอนผมอายุ สิบห้าสิบหก ปี ผมเป็นมือหนังสติ๊กที่เข้าอันดับนะมีหนังสติ๊กคู่ใจอยู่สองอัน เป็นง่ามฝรั่งอันหนึ่งแล้วก็ง่ามมะขามอีกอันหนึ่ง ไอ้เรื่องง่ามนี่สำคัญมากถ้าง่ามไม่สวยมันยิงไม่ค่อยถูกอ่ะ นะ มะม่วงช่อไหนมะปรางช่อไหนที่ใครๆยิงไม่ถูกเพราะอยู่สูงแล้วก็ทำเลไม่เหมาะมาบอกผมผมเอาไปกินได้หมดอ่ะ ไม่เฉพาะมะม่วงมะปรางแล้วก็อื่นๆอีกเยอะอ่ะนกก็เหมือนกันผมเอามากินเยอะแล้วทั้งนกเล็กนกใหญ่ แม้กระทั่งแมว เอ๊ะแมวเหรอลุงนะทำไมอ่ะลุงนะกินแมวเอ้ยฉันแมวด้วยเหรอครับ ไม่ได้กินหรอกยิงมันเล่นก็มันอยากขโมยปลาย่างไปทำไม ปลาดุกอุยซะด้วยย่างกำลังหอมหอมน้ำมันตกชาชาชา มันคว้าหมับแล้ววิ่งขึ้นต้นมะยมไปเลยน่าไอ้ทำมือแชมป์หนังสติ๊กจะเอาไว้ทำไมอ่ะเสียชื่อหมด ถ้าตามเอาคืนไม่ได้ คว้าได้หนังสติ๊กก็ยัดลูกดินที่ปั้นไว้เป็นร้อยๆเข้าไป จ้องตามมันมันปีนสูงขึ้นไปทุกที ผมยิงไปสองสามลูกพลาดฮะมันกระโดดข้ามจากต้นมะยมไปต้นขนุนที่ขึ้นอยู่ติดๆกัน ผมก็ตามไปจ้องจ้องพอได้จังหวะก็ปล่อยกระสุนไป แม่นยังกระจับวางเลยล่ะมันร้องพร้อมกับเสียงหล่นดินดังตบ ทีเดียวเท่านั้นอยู่เลยผมวิ่งเข้าไปดูทำไมจะไม่อยู่ล่ะมันโดนตรงลูกตามันพอดี ตาซ้ายเลยเลือดมันไหลโกรก ลูกตามันกลวงโบเลยไม่รู้หลุดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมก็ก้มลงดึงปลาออกมาจากปากของมันมันยังคาบปลาแน่นอยู่ไม่ปล่อยทั้งทั้งที่ลูกตาไม่มีแล้ว แมวนี่มันมีเก้าชีวิตจริงๆมันยังไม่ตายผมก็ก้มลงดึงปลาออกจากปากมัน มือซ้ายก็ยกตัวไว้มือขวากระชากปลาออกจากปาก มันสะบัดพรวดหลุดวิ่งไปได้อีกพร้อมกับร้องแมวแมวเสียงบาดลึกเข้าไปในใจเชียว แต่ตอนนั้นปลาดุกหลุดติดมือผมมาแล้ว มันวิ่งหนีอย่างเร็วเข้ารกเข้าพงไปผมได้ปลาแล้วก็ไม่ตามไปอีกอะ ต่อมาพอผมอายุได้ประมาณยี่สิบปีกรรมมันก็ตามผมมา คือในที่สุดแมวตัวนั้นก็ตายนะผมได้ยินเสียงร้องอย่างเจ็บปวดอยู่ หกเจ็ด วันก็เงียบไป แล้วก็ได้เจอศพในปากแขมนั่นแหละ วันที่กรรมตามผมมาในวันนั้นแม่ใช้ผมไปเขย่าลูกนุ่นซึ่งแก่สุกเต็มต้น ผมใช้ไม้ตะขอเกี่ยวตามกิ่งแล้วก็เขย่าให้ลูกมันหล่นที่เป็นงานที่ผมชอบมาก แม่ผมก็เตือนว่าให้ระวังลูกนุ่นให้ดีมันมีจุกแหลมๆทั้งที่หัวและที่ก้นของมันทุกลูก ระวังมันพุ่งจะมาโดนเนื้อโดนตัว แต่ผมมือชั้นนี้แล้วจะต้องระวังอะไรล่ะจะถูกอะไรก็ช่างมัน ผมเขย่ากิ่งเต็มแรงเลยครับเสร็จแล้วก็ได้เรื่อง นุ่นลูกหนึ่งวิ่งปราดเข้ามาที่ผมเร็วจนหลบไม่ทัน พุ่งพรวดเข้ามาที่ตาข้างซ้ายของผมอย่างแรง ถูกตรงลูกในตาไม่รู้ว่าแรงเท่าไหร่แต่ว่าผมฟุบสลบลงไปทันทีเลย อย่าบอกเลยว่าเจ็บปวดขนาดไหนฟื้นขึ้นมาอีกทีก็ปวดสุดแสนจะพรรณนาได้ ต้องรักษาต้องรักษาอยู่สองปีถึงหายแล้วตาก็บอดมาจนกระทั่งทุกวันนี้นี่ไงเสร็จแล้วท่านก็ถอดแว่นตาดำออกให้ดูปรากฏว่าพระบุญธรรมไม่มีลูกตาข้างซ้ายหรอกมันกลวงโบน่าเกลียดน่ากลัวอะไรอย่างนั้น นี่แหละครับผลของการกระทำความชั่วทั้งขาทั้งตาของผมถึงได้เป็นอย่างนี้แล้วก็จดจำมาตลอดชีวิต หลังจากฆ่าควายตัวนั้นกินกับเหล้าแล้วรักษาขาแล้วก็ตาหายดีแล้วผมก็ออกบวชนี่แหละ นี่เป็นคำบอกเล่าที่เป็นเรื่องจริงทั้งหมด ปัจจุบันพระบุญธรรมท่านก็ยังบวชอยู่ขยันขันแข็งทำแต่ความดีแม้จะชราภาพแล้วแต่รอยยิ้มแห่งบุญของท่านยังปรากฏให้เห็น เชื่อหรือยังครับว่ากรรมตามทันในชาตินี้มาร่วมบุญร่วมสร้างกุศลกรรมกรรมดีกันเถอะครับทำดีย่อมได้ดีทำบุญย่อมเสริมบุญยังไม่สายครับเริ่มแต่วันนี้เถอะครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ